พี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆป๊าดปิดวง อ่าโตเกียวมิวสิกนะคะ เมื่อวานนะคะที่อุดรเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ที่อุดร เมื่อคืนวานที่อุดรนะคะ งานปิดวงนะคะโตเกียวมิวสิกนะคะ วงใหญ่โตเกียวมิวสิกนะคะ เสริมทัพด้วยแดนเซอร์ของอีสานนครศิลป์ครับท่านนะคะ เออว่างอลังการพี่น้อง ขายบัตรในกลุ่มปิดได้อันสี่พันหนึ่งร้อยกว่าคนน่ะ เออ บัตรในกลุ่มปิดได้พี่น้อง บัตรในกลุ่มปิดนะ แบบขายแบบ มีเวลาขายไม่นานนะ เออ บัตรกลุ่มปิด ไหนจะหน้างานอีกบัตรร้อยยี่สิบ สังกะสีแตกพี่น้องเอ้ยก็เหลียวเบิ้งเบิ้งเบิ้งพี่น้องว่าคนสนับสนุนโตเกียวมิวสิกส่ำใดพี่น้อง เออ แล้วก็พวงมาลัยก็ว้าย ปังปุริเย่นะคะยูรินะคะ น้องยูริโตเกียวมิวสิกนะคะเนี่ยตัวตึงของโตเกียวมิวสิกเลยพี่น้อง สุดปังสุดปัง สุดปังนะคะ และก็น้องๆทุกคนได้มาลัยทุกคนนะคะเพื่อนๆเนาะ ได้มาลัยทุกคนแหละเมื่อคืนนี้นะคะ แต่ว่าตัวตัวตึงเขาก็คือตัวอันยูรินะคะ ยูริเข้ามาอยู่โตเกียวแค่ปีกว่านะ ปีกว่านิดๆนะคะ ปีกว่านิดๆ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้รถไปคันหนึ่งแล้วนะ อืมคิดว่าปีนี้นะจะได้บ้านอีก นางก็สิสร้างบ้านนะพี่น้องเออ นี่ขนาดว่าบ่ได้ไปต่างประเทศนะ มีคิวงานต่างประเทศแต่น้องออกไม่ได้ต่างประเทศอะพี่น้อง เนื่องจากว่าอายุยังไม่ครบเกณฑ์เนาะ อายุยังบ่ฮอด สิบแปด ปีพี่น้อง การที่อายุไม่ถึง สิบแปด ปีจะเดินทางไปต่างประเทศ คันไปเที่ยวธรรมดากับครอบครัวไปได้นะ แต่ถ้าว่าไปทำงานนะ มันไปไม่ได้นะ ถ้าไปทำงานเนื่องจากผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ถ้าออกยุโรปโซนยุโรป โซนยุโรป ทำงานนะ เพราะว่าจะจะยื่นวีซ่าทำงานเด้ ยื่นวีซ่าเป็นวีซ่าทำงานวีซ่าร้องเพลงนะจำเป็นที่จะต้องมีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไปนะ เออ อืม อีกเรื่องหนึ่งก็คือ เรื่องของผู้ใหญ่บ้าน เรื่องของลูกผู้ใหญ่บ้านเนาะ เรื่องของอันโตเกียวนาริตะเนาะ ก็ถูกกีดกันแบบรุนแรงนะคะ ทางอัน ทางอัน อัน ญาติเมียเก่านะ ทางญาติเมียเก่า ทางเมียเก่านะคะ ยื่นคำขาดให้ผู้ใหญ่บ้านติดต่อทางผัวใหม่พี่น้อง ผีบ้าติ ผีบ้าซาตานติ ให้เฮ็ดจั่งซั้นนะ นั่นเบลลี่อย่าเห่า อย่าเฮาอย่าเฮาอืม ผีบ้าซาตานเข้าสิงแล้วหมอลำผีบ้า หมอลำเฒ่า หมอลำปัญญาอ่อนพี่น้องเออ ให้คนเขาด่าเอ้ย ฟ้าวมีผัวใหม่ฟ้าวแต่งงานใหม่ฟ้าวจดทะเบียนใหม่ สมบัติจะได้โยกย้ายนะ ก็ขอให้มันอัน อัน อันพังพินาศนะวงใหม่เพิ่นนั่น วงใหม่เพิ่นนั่นวงผัวเพิ่นน่ะกำลังกำลังจะดำเนินการนะพี่น้องโอ้ย ไผก็สิจ้างล่ะพี่น้องไผล่ะเขาสิจ้าง แต่ว่างานเมื่อคืนคนเยอะอยู่ แต่ว่ามันเป็นงานฟรีพี่น้องคนก็เลยหลายนะคะ เราต้องมารอดูการเปรียบเทียบระหว่างงานฟรีกับงานเก็บบัตรนะพี่น้อง จะได้โชว์สถานะว่างานเก็บบัตรสิได้ตังค์บ่นะ แต่ว่ากลุ่มปิดเพิ่นน่ะขายเมื่อคืนได้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เมื่อเปรียบเทียบผู้ใหญ่บ้าน สี่พันหนึ่งร้อย กว่าคนนะคะ มันเทียบกันบ่ได้ดอกพี่น้อง มันเทียบกันบ่ได้